สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ เราจะทำเมนูขนมหวานนะคะ วุ้นกะทิใส่ขนุนค่ะ ส่วนผสมก็ตามที่เห็นเลยนะคะ เริ่มจากตัวขนุนนะคะ ขนุนเราหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ก็ซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นเส้นๆตามยาวนะคะ หรือใครจะหั่นเตาหั่นยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย ของเราหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ ต่อมาค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ 1ถ้วยตวงนะคะ หรือว่าความหวานแล้วแต่ชอบปรับได้เลยนะคะ ผงวุ้น 1ช้อนโต๊ะ เกลือป่นนะคะ เล็กน้อยนะคะ น้ำสะอาดนะคะ 500 ml แล้วก็หัวกะทินะคะ 500 ml เหมือนกันค่ะ อย่างละครึ่งๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็น2ส่วนนะคะ ก็คือส่วนหน้าแล้วก็ส่วนตัวขนมนะคะ ตัวขนมเราจะไม่ใส่กะทินะคะ จะเป็นวุ้นใสแล้วก็ใส่ขนุน ส่วนหน้าขนมเนี่ยจะทำเป็นหัวกะทิเข้มข้นนะคะ ก็ใช้หัวกะทิแล้วก็เกลือเล็กน้อยแค่นั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากทำตัวขนมนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไป ใส่ผงวุ้นนะคะ เราจะแบ่งใส่ครึ่งนึงนะคะ อีกครึ่งนึงเอาไว้ใส่หน้ากะทิด้วยค่ะ หน้าขนมนะคะ กะเอาแล้วกันนะ นี่รอให้ผงวุ้นละลายนิดนึงค่ะ จมลงไปข้างล่างก่อน จากนั้นก็คน เดี๋ยวเอาไปต้มกันค่ะ แล้วก็เอามาตั้งไฟนะคะ ระหว่างนี้ก็คนด้วยนะคะ กันผงวุ้นนอนก้นแล้วก็ติดก้นหม้อนะคะ คนเบาๆค่ะ ค่อยๆคน พอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย จะเหลือแบ่งไว้ใส่ตรงหัวกะทินิดนึงนะคะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ให้หวานปลาแรมปลาแรมนิดนึงนะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ตามด้วยเนื้อขนุนนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ชอบเยอะๆ ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ เนื้อขนุนเน้นๆเลยค่ะ ทีนี้ต้มให้เดือดต่ออีกสักรอบนะคะ นี่ค่ะ ต้มพอเดือดแบบนี้นะคะ ให้ขนุนมีกลิ่นหอมแล้วก็สุกนิ่มดีนะคะ แป๊บนึงค่ะ ใช้เวลาไม่เกิน5นาทีนะคะ แค่นี้พอแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะพักส่วนผสมตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เอาน้ำกะทินะคะ เทใส่หม้อนะคะ แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไป แล้วก็คนเลยค่ะ มันอาจจะจมลงยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าหัวกะทิค่อนข้างเข้มนะคะ เพราะฉะนั้นคนได้เลย ใช้ที่ตีไข่นะคะ คนให้ตัววุ้นแตกตัวดีนะคะ ทีนี้เปิดไฟได้เลย ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็คนต่อ เดี๋ยวรอให้ร้อนนิดนึงนะคะ ค่อยใส่น้ำตาล ระหว่างนี้แล้วก็คนด้วยนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นละลายดีนะคะ แล้วก็กันผงวุ้นตกตะกอนอยู่ด้านล่าง แล้วก็ทำให้หม้อเราไหม้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันนะคะ เอาแค่พอร้อนแล้วก็เดือดนิดนึงค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลทรายก็ปิดไฟได้เลย พอเริ่มเดือดปุดๆนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลส่วนที่เราแบ่งไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ คนแค่พอน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ ก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องให้เดือดจนแตกมันนะคะ ตัวขนมเราเนี่ยจะหอมหวานขนุนนะคะ ส่วนหน้าขนมเนี่ยจะหอมมันกะทินะคะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวเราจะพักไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ตัวขนมของเราก็อุ่นดีแล้วนะคะ เราก็จะมาหยอดขนมกันค่ะ หยอดตัววุ้นก่อนนะคะ หาพิมพ์มาเลย ใครมีพิมพ์อะไรก็ใช้ได้เลยนะคะ หยอดประมาณครึ่งถ้วยนะคะ อีกครึ่งหนึ่งไว้ใส่ตัวกะทินะคะ เราก็จะหยอดประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวหยอดจนเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเราหยอดตัวขนมเสร็จนะคะ เราก็จะเอาหัวกะทินะคะ ที่เราต้มไว้นะคะ เอามากรองรอบนึงนะคะ เพื่อความเนียนนะคะ ทีนี้เราต้องรอให้ตัววุ้นด้านล่างเนี่ยเซตตัวดีก่อนนะคะ ค่อยหยอดหน้ากะทิลงไปนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ พอหน้าขนมของเราเซตตัวดีแล้วนะคะ ลองเอามือแตะๆดูก็ได้ค่ะว่าเนี่ยเขาแข็งดีแล้วหรือยังนะคะ ถ้าประมาณเนี้ยแตะแล้วไม่บุ๋มลงไป แล้วก็เนื้อยังเด้งๆแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราจะมาหยอดหน้ากะทิกันค่ะ ระหว่างที่เรารอให้หน้าขนมเราเซตตัวนะคะ ถ้ามันใช้เวลานานจนเกินไป อาจจะทำให้ตัวหน้าขนมของเราเนี่ยเซตตัวได้นะคะ เอาไปอุ่นได้นะคะ ให้เขาร้อนนิดนึงค่ะ ค่อยเอามาหยอดค่ะ จากนั้นก็หยอดลงไปเลย นี่ค่ะ พอเราหยอดเสร็จแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ให้เขาเซตตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่จัดเสิร์ฟอีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัววุ้นกะทิของเรานะคะ ก็จัดใส่จานเสิร์ฟนะคะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆ ขนุนสีเหลืองนะคะ สีสดใสมากนะคะ แล้วก็กะทิหนาๆ นุ่มๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ลองทำทานดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ข้างล่างก็จะหอมหวานขนุนนะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยออกรสชาติหวานมันเค็มนะคะ อร่อยค่ะ กินพร้อมกันเนี่ยอร่อยลงตัวเลยทีเดียวค่ะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ลองทำทานดูแล้วกันค่ะ ปีใหม่นี้จัดเลย เป็นของฝากญาติผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ กลับบ้านปีใหม่นะคะ ท่านจะได้ดีใจเนาะ นี่ค่ะ ทำขนมไปฝาก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ